คือเดิมเนี่ยศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยก่อนคสช.เข้ามาเนี่ยก่อนมีการแก้ก่อนมีศาลเดียว นะครับแต่ว่าหลังจากที่ พอมีการปฏิวัติก็มีการแก้กฎหมายกันเพราะว่า คนบางกลุ่มบอกโอ้โหเนี่ยมันไม่ให้โอกาสแก้มือกันเลยนะครับเขาก็เลยมีการ
อืมอืม
เพิ่มมาอีกหนึ่งศาลเพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือเมื่อศาล ฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองตัดสินแบบนี้ปุ๊บปปช.ซึ่งเป็นโจทก์
ค่ะ
จะฟ้องหมายถึงว่าจะยื่นอุทธรณ์ต่อ
จะอุทธรณ์ไหม
หรือไม่นะครับซึ่งเมื่อวานนี้เนี่ยนะเรื่องนี้ทางเลขาธิการคณะกรรมการปปช.นะครับนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลก็บอกว่าเบื้องต้นสำนักคดีของปปช.ก็ต้องขอคัดสำเนาพิพากษาฉบับเต็มมาพิจารณาและวิเคราะห์ก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นจึงส่งไปยังที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ให้พิจารณาว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปแต่ตามกฎหมายศาลฎีกาฉบับใหม่เปิดช่องให้โจทก์และจำเลยสามารถยื่นอุทธรณ์ต่อที่ประชุมใหญ่ศาลฎีกาพิจารณาอีกครั้งได้ก็คงต้อง ขึ้นอยู่กับที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ว่าจะอุทธรณ์หรือไม่นะครับนักข่าวถามอีกประเด็นหนึ่งนะครับบอกว่ากรณีนี้เนี่ยปปช.ไม่ได้มีการฟ้องในประเด็นเรียกรับสินบน ทำให้พยานหลักฐานอ่อนลงหรือเปล่า นายนิวัฒน์ชัยบอกว่าสำนวนตอนฟ้องทำสมบูรณ์และต่อสู้คดีอย่างเต็มที่แล้วส่วนการวิพากษ์วิจารณ์นั้นก็ สามารถทำได้นะครับใครมีเบาะแสหรือมีข้อเท็จจริงใหม่ก็สามารถส่งให้ปปช.พิจารณาเพิ่มเติมได้เช่นกันนะครับเรื่องการรับสินบนยอมรับว่าพยานหลักฐานไปไม่ถึงนะครับเนื่องจากข้อมูลที่ได้รับมาเป็นข้อมูลเชิงลึกไม่มีหลักฐานเป็นเส้นทางการเงินจึงฟ้องเท่าที่มีพยานหลักฐานครบถ้วนเท่านั้นนะครับ
ค่ะ